สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้มาเจอกับยายตุ๋ยอีกคือเก่าเนาะจ้าเนาะมื้อนี้ยายตุ๋ยมีแนวมาให้เบิ่งจ้ามื้อนี้ มื้อนี้ยายตุ๋ยไปซื้อของมา อันยายตุ๋ยไปซื้อตั้งแต่ มื้อ มื้อวานนี้แล้วจ้าแต่ว่า อันของบ่มีเขาก็เลยให้ออเดอร์ไว้ ในนี่เป็นกระเป๋าจ้าเป็นกระเป๋า เดี๋ยวมาเปิดเบิ่งนะจ้าเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งนะจ้าเดี๋ยวยายตุ๋ยสิเปิดเบิ่งเป็นได อันยายตุ๋ยไป ไปห้างอัน จอห์นลุยจ้ะ ไปห้างจอห์นลุยแบบนี้เลยไปไปเห็นกระเป๋าใบหนึ่ง ก็เลย ได้คือจากไหน เดี๋ยวสิแกะออกไปเลยนะจ๊ะนี่นี่เห็นบ่ ชื่อของคุณชวีนะคะ คุณชวีดาวแฮมนะคะ เดี๋ยวสิแกะถุงออกไปเลยเดี๋ยวแกะมาดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไง นี่แตรนแตรนแตรน เขาแพ็คอย่างดีเลยพี่น้อง แพ็คมาอย่างดีเลย เห็นปะจ๊ะ ไปซื้ออัน ไปอันเขาอัน เขาว่าอันคันเอาใบนี้ไปเลยเนี่ย เธอก็ เดี๋ยวกลับมามื้อนี้คันถ้าสมมุติว่าอันเธอสิเอาคน อันใหม่แต่ถ่ายอีกมือหนึ่งเพิ่นนะเอาก็เอาอันใหม่ตัวก็เลยวางสิอันเพราะว่าที่เขาโชว์อยู่จ้ะก็ผู้ใดไปลองเบิ่งแหน่นะจ๊ะเนาะ นี่ ออกมาแล้ว นี่คือหัวใหญ่จ้ะล่ะ แตรนแตรนแตรนคือหัวใหญ่แต่มีอย่างเงี้ย โอ้ย ท่านอุรูดอลาดจังซี่เนาะ เขาพันดีแท้พี่น้อง ห่อย่างดีเลยเนาะ อันนี้เป็นสายมันจ้ะเป็นสายมัน เขาเฮ็ดอย่างดีเลยพี่น้อง ออกก็นั่น นี่จ้ะ เดี๋ยวสิถอดสายออกก่อน เขาหุ่มมาเบิดเลย คุณนะ หุ่มอย่างดีเลยพี่น้อง อันนี้สายยาว ไปแกะออกตัวอันตัวนี้ นี่ ฉีกออกไปเลย ฉีกไปเลย ห่อเบิดสุหม่องเลยพี่น้อง ด้านหน้าด้านหน้า เดี๋ยวแกะออกกัน พุ่นน่ะ ใส่กันไว้เบิดซุหม้อง <laughs> อือ น้ำซิปน้ำมีหยังก็ห่อเบิดพี่น้อง ห่อเบิดซุหม้องเลย อันนี้ด้านหลัง ด้านหลัง อันนี้ก็ใส่ไว้อีก เบิ่งอันนี้ก็ห่อ <laughs> เขาห่อไว้นำมัน สุอันสุอันเลยพี่น้อง ห่อไว้สุหม้องสุบ่อน อืม โอ้ย อันนี้ก็เป็น อันนี้สายสั้นนะจ๊ะเนาะ อันนี้กันสิ ไพ่สายยาวก็มี สายยาว สายยาวด้วย ข้างในก็เป็น นี่จ้ะ ข้างใน ข้างในก็มีซิป มีซิปอยู่ข้างใน แล้วก็หม่องใส่ของ หม่องใส่ของใหญ่อยู่จ้ะ อืม ยังเหลือกระดาษอยู่ อันนี้ก็เป็น กันชื้นนะจ๊ะ อืม เก็บบนน้ำพวกนี้ออกเบิดกัน ห่อไว้เบิดทุกหม่องทุกบ่อน นี่ ใหญ่ดีอยู่จ้ะพี่น้อง ใส่ของได้หลาย ยายตุ๋ยมักใหญ่ๆจังซี่ล่ะ เนี่ย ของใส่ของได้หลายอยู่ เห็นไหมจ๊ะ นี่มีสิบ โอเค ก็สวยดี หนังดีดีพี่น้อง หนังดีอยู่จ้ะ ของ COACH งามอยู่ อืม ก็สำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้เนาะจ้าเนาะ บ่มีหยังหลายดอก ยายตุ๋ยก็อัน อยากมา เว้านำพี่นำน้องก็เลยเอากระเป๋ามาให้เบิ่งว่ากระเป๋ายายตุ๋ยไปซื้อมาเป็นจั่งใดเนาะจ้ะเนาะคันผู้ใดอยากซื้อก็ไปซื้อเลยจ้ะหนังดีดีพี่น้องหนังหนาหนังดีอย่างดีเลย แน่นหนาถาวร เนี่ย ใบนี้ก็ก็ก็บ่แพงดอกจ้ะก็บ่แพงหลายดอกก็พอซื้อได้อยู่ กับเอ่อสามร้อยเก้าสิบห้าปอนด์นะจ๊ะ ก็ประมาณเท่าใดล่ะสาม ก็หมื่น เอ่อ หมื่นหกหมื่นหกกว่าประมาณนี้แหละเนาะจ้ะเนาะ กับบ่มันก็บ่แพงเข้าใจยายตุ๋ยเอ่อซื้อส่ำนี้ก็พอแล้วจ้ะพอได้ใช้เนาะจ้ะเนาะ นี่แหละส่ำนี้ล่ะ อันนี้อยู่ เขาเขาสิประทับ ตราของไอ้ยี่ห้อเขาไว้เบิดเลยจ้ะนี่ เห็นบ่จ้ะ COACH เห็นบ่ เขาสิประทับตราไว้นำ ทุกหม้องเลยจ้ะ อันนี้ก็สัญลักษณ์ของเขานะจ๊ะเนาะ แต่ว่ายายตุ๋ยคิดว่า อันนี้มันอาจสิ หนักไปแน่จักหน่อยบ่จ้ะตัวอักษร สัญลักษณ์ของเขานี่ แต่ว่าติดดีดี <laughs> พี่น้อง เอาวางลงติดปึ๊บเลย ข้างหลังนี่ก็เป็นกระเป๋านี่ก็ มี แป๊บอยู่กระดุมแป๊บอยู่นี่นี่เนาะจ้ะเนาะนี่ ข้างล่างก็เป็นจั่งซี้ ใบใหญ่อยู่จ้ะ ก็สำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้เลยจ้า ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าเด้อที่ติดตามรับชมช่องของยายตุ๋ยก็เจอกันคลิปต่อไปเนาะจ้าเนาะสวัสดีจ้า